เขานิยมแต่พูดภาษากุยแต่ว่า หลักจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรน่าดูเลยนะครับ ผมก็เลยผ่านไปเรื่อย ขับรถไปเรื่อยไปเจอบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านโบราณสมัยที่ก่อนนะครับ เป็นผู้เรียบเรียงเอกสารเล่มนี้เป็นขอบคุณพระอาจารย์รวิชาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการเล่มนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและหวังว่ารายการเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการรู้ การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและยังประโยชน์ต่างๆให้เกิดแก่ผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง กับการสนใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นตามสมควรนะครับ เพื่อจิตวิทยา รายการ บริหารภูมิปัญญาท้องถิ่นนำเสนอโดยพระบุญติดครับขออาราธนานิมนต์ครับผม
ขอโอกาสพระอาจารย์ เวียง ขอโอกาสพระสหธรรมิกทุกรูปครับ ผมพระบุญติดขันติโก ภูมิปัญญา เป็นพื้นความรู้ของประชาชนที่สังคมเรียนรู้และเข้าใจ ร่วมกันว่าภูมิปัญญานั้น เรียกต่างๆ เช่น ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นต้น ส่วนภูมิปัญญา ท้องถิ่น นั้นแต่ละถิ่นจะ ประกอบ แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน แต่ละหมู่บ้านจะ ทำไม่เหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ ได้มา กล่าวถึงและมีความสำคัญมาก ในยุคปัจจุบัน ในยุคสมัยก่อน ชาวบ้าน ก่อนจะ ตั้งถิ่นฐานหรือภูมิลำเนา จะดูสิ่งแวดล้อม โดยรอบ ว่า จะ มีแหล่งน้ำ ที่สมบูรณ์ และป่าไม้เพื่อนำมาสร้างบ้าน สิ่งสำคัญของมนุษย์ สิ่งดังกล่าว สั่งสมงอกงามขึ้นมา ความรอบรู้ประสบการณ์ ผนวก ผนวก ผนวกด้วยการ เฉลียงคม ในการยังรู้ อย่างลึกซึ้ง ในการปรับเปลี่ยน สภาพทรัพยากรและองค์กร ความรู้ ที่อยู่ เดิมให้เพิ่มพูนคุณค่าขึ้นอย่างสอดคล้องและเหมาะสมกับ บริบทต่างๆ เช่น การจะปลูกบ้านหรือสร้างบ้าน คนสมัยโบราณ ส่วนมากแต่สมัยก่อนจะไม่ค่อยมี เลื่อย ส่วนมากจะใช้ขวานถาก หรือสิ่วเจาะ และอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งส่วนมาก ไม่มีคือตะปู
นี่คืออะไร
เพราะเขาจะใช้ ไม้สลัก หรือ ตอกลิ่ม ส่วนอุปกรณ์เจาะส่วนมาก จะเป็น สิ่ว เป็นอันมากกว่า และเหมาะสมกับ บริบทของต่างๆของชุมชนท้องถิ่นและสังคม นอกจากภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นความรู้ความคิดและ ความสามารถ ความ เจนจัดของชุมชน ได้การ ได้จากประสบการณ์ใน สังคม ด้วยการปรับตัวและดำรงชีพ ในสภาพแวดล้อมทางสังคมวัฒนธรรมกับกลุ่มอื่นๆ จากพื้นที่และสิ่งที่ สิ่งแวดล้อมที่ สิ่งแวดล้อมอื่นที่ได้มาได้ มีการติดต่อสัมพันธ์และ การรับเอาหรือปรับเปลี่ยนมาใช้ประโยชน์ ส่วนมาก ก่อนจะสร้างบ้านคนโบราณจะดู พื้นที่ ที่จะสร้างบ้านส่วน จะดูว่า มีต้นไม้หรือตอไม้ ส่วนมาก สมัยก่อนเขาจะขุดตอหรือย้าย แม่ธรณีออกจาก ที่สิ่งปลูกสร้างก่อน หรือแก้ปัญหาในสิ่งแวดล้อมและบริหาร ทางสังคมวัฒนธรรม ของชุมชนท้องถิ่น ส่วนท้องถิ่น เมื่อจัดสร้างบ้าน เป็น กลุ่มเป็นชุมชน ต่อมาก็จะต้องมีวัดวาอาราม เข้ามาร่วมเป็น หมู่บ้าน วัด สืบไป และเพื่อศึกษาเป็น จิตวิทยาในเชิงการบริการต่อไป สิ่ง แรก ของ คนจะ คนโบราณที่จะสร้างบ้าน ก็ต้องเตรียมไม้ หรือเตรียมอุปกรณ์ เตรียมบุคลากรที่จะช่วยกันสร้าง ให้เป็น บ้านเป็นหมู่บ้าน
เราจะ
มาถึงที่แล้ว
แล้วก็ช่วงต่อไปก็เป็นของท่านใดครับ
ก็ หมายเหตุก็ต่อไปเป็นรูปของพระ ฉลอง นิมนต์ครับ
ต่อไปก็เป็นขอบเขต ของบ้านเรือนนะครับ ที่ไปสำรวจมานะครับ ว่าเป็นต่อไปก็ให้ท่าน พระฉลองชินวโรเป็นผู้นำเสนอนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์เวียงและคณะ นักศึกษา รุ่นเจ็ด ครับความเคารพครับ ครับผม พระฉลองชินวโร
ชินวโรหมายถึงผู้ชนะภัยบอก
ขอบเขต
ไม่ตกต้นไม้นะ
ขอบเขตที่พักอาศัย ด้านบ้านเรือนได้สอบถามและวิจัยจาก ท่านที่พักอาศัย ของบ้านโบราณคือ นางเจือนบุญพาเกือบถึงผม
แน่ ไปไปไม่ไป
เป็นคนชุมชนบ้านอาลี
อาลือ
อาลือ บ้าน บ้านอาลือตำบลสำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เจ้าของบ้าน ด้านพื้นที่มีพื้นที่ขนาด หนึ่งงานมีประมาณที่อาศัยสี่
ประชากร
มีประชากรที่อาศัยห้าคนคือบิดาหนึ่งคน บุตรสามบุตรธิดาสองรวมเป็นหกคน เขตพื้นที่ทางการทางด้าน เขตพื้นที่ทางด้านทิศใต้คือ ติดบ้านกบเอ้ยติดบ้านนางกบ
นางกบอยู่ไหน
นี่ นางกบ ติดบ้านนางกบวิทุนัท
ได้ไปด้วยกันหรือเปล่า
ด้านทิศเหนือติดบ้านนายแสง สมา สมนาถสมนาถ ทิศตะวันออกติดถนน สาสาธารณะ ทางด้านทิศตะวันตกติดพื้นที่โล่ง ติดพื้นที่โล่ง ของนางกบ วิทุนัท
นั่นไง
ก็พอไอ้นี่มัน
เออ
ไม่มีมีสมี
มีสมี กันนั่งนี่นั่งนี่
เกณฑ์ในพื้นที่ที่ใช้สำรวจหนึ่ง เป็นชาวเรือชาวบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ในเขตของชนบทของนอกเมืองที่มีประชากรทำไร่นา ทำไร่ทำนาสองพื้นที่ ที่น่าท่องเที่ยวเพราะมีการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงสาม เป็นพื้นที่มีการจัดการระเบียบ จัดการ ระเบียบการพัฒนาชุมชนเกษตรพอเพียงสี่มีแนวร่วมการ ปฏิบัติผลิต ผลิตเครื่องมือเอาไปใช้เอง
ไปบอกเส้นทางเส้นทางไปทางไหน
ทาง
แผนที่เส้นทางการเดินทาง
จากสุรินทร์ไปตรงไหนเราไปบอก
จากจังหวัดสุรินทร์ไปศรีขอรภูมิไปถึง สามแยกสำโรงทาบเลี้ยว
เส้นหลัก
สุรินทร์ครับ ครับ
สุรินทร์ศรีเกษสองสองหก
สองสามหก
ไหนสองสามหก
จากจากตัวเมืองสุรินทร์ไปถึง ห้าสิบแปดกิโล
ชี้เส้นทางไปไหน
ครับผม
อ๋อ จากจังหวัดสุรินทร์ไปศรีขอรภูมิห้าสิบแปดกิโล ไปถึงสาม สาม สามแยกสำโรงทาบเลี้ยว
ขวา ขวา
เลี้ยวขวาสี่กิโล พอไปถึงสามแยกบ้านตะเคียนเลี้ยวขวา สามกิโลก็จะถึงจุดหมายครับ ผมก็คงจะมีแค่นี้ครับ
สามกิโลตรงไหมครับสามกิโลไหมครับ
สามกิโลไปถึงวงเวียนครับ ก็ถึง
ไปถึงบ้านอาเลอะ
กับเส้นทางก็ ถ้าเราจะไปก็ ไปทาง สำโรงทาบนะครับ จะผ่านบ้านหนองตะเคียนก่อน แล้วก็แวะเข้าไป ถึงบ้านอาเละ มันจะอยู่ช่วงแรกเลยนะครับบ้านหลังนี้ อยู่ซอย ซอยซอย นี่นะครับ อ๋อทำไมไม่มา นี่ครับ ถ้าเราเข้าไปเราจะเห็นป้ายตัวนี้นะครับแล้วก็มันเลยป้ายไปหน่อยมันก็จะเข้าซอยตรงนี้พอดีไปเจอนะครับบ้าน เจ้าของบ้านเป็นคนอายุมากเลยนะครับนั่ง สองสาม ชีวิตนั่งอยู่นั่นตอนเข้าไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นความเป็นมาของบ้านหลังนี้นะครับ จะให้ท่าน พระวานจารุธรรมโมเป็นผู้นำเสนอนะครับ อาราธนานิมนต์ครับผม
ครับนมัสการ พระอาจารย์เวียง ผู้ ผู้สอนครับ และก็นมัสการ พระอาจารย์ทุกๆรูปด้วยครับ
สวัสดีครับหลวงพ่อ สายตาเราไม่ค่อยดี
พอแล้วคนในตา
เสนอ รายเสนอโดยพระวานนิมนต์ครับ ผมนาม ความเป็นมา ความเป็นมาแต่เดิม ยายเจียนบุญพา เป็นคน บ้านตะเคียนบ้านตะเคียนกุย มีชายหนุ่ม มาติดตามเออมาติดพัน คือนายทองบุญ นายทองบุญพา เป็นบุคคลในชุมชนบ้านอารึ ตำบลสำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ทั้งสองตกลง ลงใจกันได้ร่วมสุขร่วมร่วมทุกข์ด้วยกันจึงสร้าง บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ขึ้นพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ร้อยสี่ปี เป็นบ้านที่มีอายุ นับร้อยปี และบ้านหลังนี้ยังใช้ได้จริงถึงปัจจุบัน และ และเจ้าของมีนามว่า นายทองบุญพา และนางเจียนบุญพา ส่วนนายทองเสียชีวิตนานแล้ว ข้อมูลที่ยายเองก็จำไม่ได้ บ้านหลังนี้ถือเป็นบ้านที่มีอายุร้อยปีที่หาชมได้ยาก และปัจจุบันยังมีอยู่ถึง ยังมีอยู่ถึงกลายปีเอ็นอันกันลักษณะได้สร้างความน่าสนใจของผู้เข้ามาชมในปัจจุบันครับผม
ครับความเป็นความเป็นมาของบ้านหลังนี้ก็ทุกท่านจะได้ฟังแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของตัวบ้านเรือนนะครับ ที่เขาสร้างกันขึ้นมานะครับนำเสนอโดยท่านพระบุญนำปัญญากาโมนะครับอาราธนานิมนต์ครับผม
ก็ขอกราบนมัสการอาจารย์เวียง อาจารย์ท่านรายวิชานะครับ แล้วก็ขอกราบสหพันธมิตรทุกรูปทุกองค์นะครับ วันนี้อาตมาก็จะมา present ในรูปแบบบ้านโบราณ อาตมาก็ได้เนาะ ครับผมก็ได้ จะมา present รูปแบบของบ้านโบราณ ก็ต่างทุกรูปทุกท่านก็ก็ก็เคยเห็นแล้วเนาะอาตมาก็เกิดรุ่นหลัง <laughs> แต่คนแก่ๆเขาก็รู้ท่านแก่ๆก็เคยรู้ว่ามันลำบากเพียงใดกับบ้านโบราณแต่ก่อน ที่รูปทรงที่เห็นนี้ก็เป็นคนจะมีฐานะหน่อย ถ้าเป็นบ้านโบราณจริงๆก็เป็นจะเป็นหลังคาพวกมุงจากเป็นมุงใบตองกรุงพวกนี้นะครับ ในรูปแบบบ้านโบราณนี้เป็นแบบบ้านทรงไทยเดิม ตัวนี้เป็นทรงไทยเดิม บ้านโบราณหลังนี้มีเสาอยู่ด้วยกันแปดต้น เสาค้ำยันด้านใต้เจ็ดต้น เสาค้ำต่อเติมสี่ต้น เสาใช้ เสาใช้เสาสี่เหลี่ยมแต่ก่อนเป็นสี่เหลี่ยมเนาะใช้แต่ขวานถากไม่มีเลื่อยแบบนี้ เป็นเสาตัวบ้านเป็นเสาต่อเติม ใช้เสา ต้นทั้งดุ้นส่วนโครงหลังคา แต่เดิมนั้นมุงด้วยหญ้าคา เนื่องจาก อายุการใช้งานนานเกินไปจึงทำให้หญ้าคาหมดสภาพหรือเสื่อมโทรม จึงเปลี่ยนมาเป็นสังกะสี เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย ดูโครงบ้านหลังนี้นะครับแต่ก่อนโอ้ยังอันนี้ยังเป็นท่านมีฐานะหน่อยแต่เป็นถ้าว่าบนบ้านโบราณจริงๆก็โอ้ ต่ำกว่านี้ ในด้านใต้ถุนบ้านก็จะมีแต่ก่อนเขาเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเม็ดนั่นแบบนี้เนาะ <laughs> จะเป็น เป็นครัวของ คุณแม่ เป็นเจ้าของบ้านนะครับใต้ถุนก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดูต้นเสาเขาจะไม่ทำเหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีตะปูตี <laughs> แต่ก่อนเจาะเอาสิวเจาะแล้วก็ตีริม แต่ก่อนเนาะ ก็อาตมาก็เกิดไม่ทันหรอกแต่ก่อนนี่ ก็ท่านอาจารย์ทองทิวไป พรีเซนต์งานมาก็อ่านไปตาม โครงสร้างงานนะครับ โครงหลังคาก็เป็นแต่ก่อนก็ไม่มีสังกะสีแบบนี้ก็เป็นเป็นหญ้าคา เป็นจะเป็นมีใบตองแอ้ม เป็นผาผนัง ครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับก็ ท่านทุกลูกก็คงจะได้เห็นแล้วแหละบอก หลับตาไปก็มองเห็นแบบบ้านโบราณแล้วแหละ <laughs> แต่ก่อน ครับก็มีแค่นี้ครับ ครับ
ครับรูปแบบบ้านก็ได้ฟังไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวของบ้านเลยนะครับ ก็นำเสนอโดย พระสมฤทธิ์ทิติโกนะครับ เรื่องตัวบ้านท่านนี้จะ สันทัดมากเรื่องเพราะว่าเคยสร้างบ้านสมัยแต่ก่อนนะครับผมเคยเห็นบ้านท่านนะครับ บ้านโบราณของท่านสมัยแต่ก่อน
กราบนมัสการท่านอาจารย์ครูสอนครับ ก็ขอกราบนมัสการสวัสดีนักเรียนทุกทุกคน กระผมชื่อว่าพระสำริดทิติโก นามสกุลจริงว่าบุญกล้าครับ อยู่บ้านตะเคียนอำเภอเอ่ยหมู่ที่เก้า ตำบลสำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านเกิดแต่เดิมนั้น ต้องมาต้องเดินทางจากบ้านตะเคียน ส้มปอง แล้วก็สำโรงทาบแล้วขึ้นตลาด จะมีรถไฟผ่านไปศรีสะเกษทีนี้ แต่เล็กๆผมก็ไปกับพ่อผมครับ ทีนี้ ท่านอาจารย์ทุกท่าน ท่านก็ได้พูดไปแล้วเรื่องยกบ้านสร้างบ้านนะ ไปตั้งแต่เริ่มตัดเสาขุดหลุมอะไรท่านก็พูดไปหมด เหลือผม จะมาพูดว่าเรื่องแอมคือว่า เขาว่าเอาเอาไม้เอาใบ เอาใบตอง มาสาน แล้วก็ เฮ็ดเป็นแอมเบาไทยบ่ชัดครับ สมัยก่อนเมื่อผมอยู่บ้านเนาะ อีพ่อไอ้แม่เราก็อยู่แล้วแต่ก่อน เขาจะเอาหญ้ามุงอย่างดี มุงหมด แนมเห็น ยามกลางเวทที่แนมเห็นฟ้าอยู่น้ำฝนตกมาบ่หัว พอทีนี้ พอหญ้าคาเปื่อยบ้างผุพังบ้าง ผมก็ไปเห็นพ่อผมกับเพื่อนๆนะผมเล็กๆนะ เขาไปตัดไม้ประดู่นะ เป็นศอกหนึ่ง มาพาทำกระเบื้องสมัยก่อนนะ เคยเห็นไหม คนที่อายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี อาจจะเคยเห็นนะ ที่บ้านตะเคียนยังอยู่นะ ศอกหนึ่ง พาประมาณสัก หกนิ้วใช่ไหมนี่ก็ซวยซวยลงไปเป็นแหลมบ้าง มุงกระเบื้องลงมา ตีตะปูเกาะ เหมือนกับหลังคาโบสถ์สมัยเก่านะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็อยู่เย็นเป็นสุข โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่อะต้องต้องไป บอกลูกๆหลานๆนี่ เอาไม้ไผ่มาก่อนเนี่ย ผ่าไม้ไผ่เอาไว้ประมาณสัก สองเซน นะ ความความบางบ้าง แต่ความใหญ่มันสองเซน ยาวยาวตาม <coughs> ตามผนังบ้านของเรานี่แหละ ทีนี้ก็พากันไปหาสมัยก่อนมันมี ใบตองเขาเรียกว่าใบตองกุ้งนะ แต่ภาษาไทยเขาเรียก ต้นอะไรครับอาจารย์ ใบตองกุ้ง ใบตองใบตองใบตองพวง ทีนี้เราไปเก็บมาปุ๊บ ท่านพ่อแกจะสาน เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นตาทีนี้สองอันนะ เอาใบไม้เนี่ยวางปุ๊บ เอาไม้ไผ่ทับมัด ทำตอกนะมัดมัดมัดปุ๊บทีนี้ก็จะยกขึ้นเป็นแผงกันปุ๊บ ถ้าตรงไหนจะทำหน้าต่างก็จะ แอมปุ๊บทำเหมือนหน้าต่าง เอาเสือกมัดแล้วก็ค่อยเปิดออกเปิดเข้าทีนี้ เราก็อยู่อย่างมีความสุขสมัยก่อนนะ ทีนี้มียายที่บ้านอาลึก โซอาลึกมันก็จะติดกับบ้านตะเคียน ทีนี้ออกจาก บ้านอาลึกมาบ้านตะเคียนไปทางนี้ก็จะถึง บ้านโนนบุรี ออกจากโนนบุรีจะสายยาวไปปุ๊บจะถึงบ้านกกแก้ว สุกกกแก้ว แล้วก็ไปถึงบ้านพ่อก็ถึงปรางกู สายโน้นไปโน้น ทีนี้เมื่อทำบ้านเสร็จแล้ว ญาติพี่น้องก็มาช่วยกัน ปิดฝาผนังนะ เอาตอกมัด มัดเสร็จ ก็อยู่เย็นเป็นสุข ทีนี้ก็มีคนยายคนหนึ่ง เขามาพูดว่า ถ้าหากว่าเราจะอยู่อีกต่อไป อยู่ให้เป็นสุขนะ เราต้องเอา เอาด้ายนะ ด้ายเหลืองๆนะ เขาว่าฝ้ายนะ ฝ้ายเอามาผูกต้นเสา ทุกแจทุกมุม หรือจะผูกบันไดผูกอะไรก็ได้นะ เพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุข ก็มียายผมเขาพูดว่า จำได้เขาเล่านะ เพิ่นว่า ยกเฮือนครัวให้ได้เป็นเฮือนล้าน ย่อปราสาทขึ้น ให้เป็นยอดธาตุจอมสูง เฮือนหงค่ำเป็นรถแก้ว ยกขึ้นแล้วอยู่สวัสดีเพิ่นว่า ยกเสาหนึ่งให้ได้งัวแม่ลาย ยกเสาสองให้ได้ข้วยเขายอง ยกเสาสามให้ได้ข้องเขากำ ยกเสาสี่ขึ้นให้ได้คำเก่าหมื่น ยกเสาห้าให้ได้เล่าเขาล้านหมื่นมาเยีย ยกเสาหกให้ได้